ขอบคุณครับ
พี่โปเต้มีชุบ
ฮัลโหล
อ่ะพลัง startown
ไอเลนไม่มีอะไร
อะไรเลย
พี่ไอดีไอมาดิกี่
อาเฉิน
เอาวะ
อาเฉิน
<laughs>
มันบั๊กเว้ยพี่กินแล้วมันยังกินได้อยู่เลย
เนี่ยทรงนี้เท่เลย
พี่ให้เองไปแล้ว
พี่ถังเป็นช่างสักเหรอ
เฟี้ยว
เมียพี่สักเลย
อ๋อ
เมียพี่มีแฟนยัง
ฮะ
ฮะ
พี่ถังเออ
ครับ
เอาใครเข้า
พี่มีนเขาจะสักลงหน้าหน้าทองได้ไหมอะ
เออเออ เอาใครเข้าอ่ะสองคนเท่ากับสองคน
ไม่รู้อ่ะพี่ ไม่รู้อ่ะ เราต้องหาคนดีกว่า
<laughs> ดูทรงต้องหาอีกแล้ว
หายไอ้เฮียแม่งเมื่อไหร่แม่งจะอยู่ครบสักทีวะแต่ผมไม่ได้เสียดายใครสักคนเลยนะยกเว้นเฮียผมเสียดายเฮียคนเดียวแต่เฮียเขาอยู่กับเราตลอด
เฮียอยู่
ไม่แต่เฮียเขาออกไปแล้วผมเพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้
โอ้โห น่าจะให้เฮียเล่นก่อน
น้ำตาล
อยู่ตรงไหนกันนะคะพี่
ไอ้นี่ เห็นปะเห็นปะ
ฮัลโหลครับ
ยังเอาอยู่ไหมครับพี่
ครับผม เอาครับผมแคสครับเมื่อกี้เนี่ย
ฮัลโหล
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อันเนี้ยอาจจะหลังเสร็จ airdrop ได้ไหมผมมีไม้3แพ็คเองนะ
ไม้สามแพ็คเหล็กสามแพ็คก็ได้ครับ อย่างละสาม
เหล็กเหลือตอนนี้เหลือ15
ได้ครับเอาอย่างละสามก็ได้ครับ
โอเคครับ
ครับผม
โอเคหลังเสร็จ airdrop นะโอเคครับ
ทักมาผมเลยนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
สวิตมันนอนเนาะโอ้โหกูจะเชื่อจริง
โทรไปเลยพี่โทรไปเลย
ทำไมเราน้อยจังหย่อมหนึ่ง
เราไม่วอเฮียงอยู่อะ
ๆถ้าเฮียตมแล้วก็เข้าใหม่มันจะหายครับเฮีย
เนี่ยมันคามือเลยเนี่ย
ใช่ใช่เฮียต้องออกเข้าใหม่อะ
ใครเป็นเฮียอะไรวะ ทำไมลูกเรามันลั่นลั่นลั่นตลอดเลยวะ
เอ้ยไอ้เจ้านั่นมันจะเอารถโลไปใช้ไหมเหรอ
เจ้าไหนครับเฮีย
ชื่ออะไรนะ
ชา
ชาโปอ่ะ
เขาไฟ
อยู่ว่าอยู่ว่า
เขาไฟดับ
อยู่อ่ะ
ใช่ใช่ไม่อยู่
เลนเองพี่ตายเองไม่ทิ้งพี่เลยดูเลเวลล่าง
เอ้าผมจะเป็นลูกกับพี่ไหมพี่ตายเนี่ย
เราอยู่ในกันเนี่ย
นี่
ลูกสองเข้าเลยนะใช่ปะ
รอจับเลย วิทย์รอจับ
ใช่ใช่ลูกสองค่ะพี่
เล่นปืนได้ใช่ไหมพี่
ลงเล่นรี่ไหมมันเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้ใครถามอะไรนะเทนถามอะไรนะพี่ตาย
เล่นรี่ไหมมันเนี่ย
เล่นปืนไม่ได้เหรอ
พี่ผมจะสักลงมาหน้าทองไง
อ๋อ
เล่นรี่ไหม
พี่มีน
ฮะ
จะลงหน้าดักทอง
โอ้ยังมั่ว
ลีดอะวันนี้เราเล่นรี่ไหม
กูไม่รู้
มัน
ส้นตีนมาดิมึงไปหาส้นตีนมาดิ
พี่ครับมันเล่นปืนได้ไหมครับพี่
ไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้มาเลยกับใครก็ได้
เดี๋ยวผมไปเปิดแก๊งพันโอเลยพี่
ไหนอะ
โดนกระทืบนะ
ระวังโดนตาม
เอาโอริโอเลยเหรอ
เอาเลยผมเมื่อคืนคุยกันเนี่ยจะเอาโอริโอเนี่ย
เนี่ยไปหาคนเนี่ยกระชับมิตร
โอ้เกือบเข้าไม่ทัน
ไอ้ดอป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 
โอเคเลย
8899เนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเรามี9คนจริงเหรอวะทำไมมีแค่นี้วะ
ชาโป
หลายๆคนดิมันก็ยืนให้มันใกล้ๆกันดิ
ใช่ไหมพี่ชาโปไฟดับใช่ไหม
ไม่นับเฮียไม่นับเฮียก็มี8คน
โปอยู่ไหมเนี่ย
โปรไฟดับ
ใครขาใครวะคนนึง
ไอ้นี่ครับ
ไม่ก็ไปจับคู่ไม่ใช่หรออีกคนนึงไปจับคู่นี่ก็แปลกแล้วนี่
จับแล้วจับแล้ว
จับแล้วไปรออยู่เนาะ
เมื่อกี้
แล้วพี่ชาโปไปไหนในวอไม่เห็นเลยอ้าวเฮียก็อยู่
ไฟดับ
โอเค
ไหนมึงอยู่ไหนมึงวะมึงอ่านยังไงวะอยากใช้คีย์บอร์ดแบบเขาพี่ชาวโปรที่เขาลงอะรูปอะ
วะ
เอ้ยคนดูเนี่ย
ใครไปจับคู่
โปรไฟดับโอเคครับ B12 โอเคครับ
พี่วิทย์เนี่ยพี่ใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นพี่วิทย์ยืนอยู่เนี่ยจับ
สวิตปะ
ใครจับคู่
สวิต
พี่
ใช่ใช่ใช่
รันต่อยาวๆเนี่ยกดใจให้หน่อยครับ มันจะขึ้นนะ
เออพี่เรนวันนี้พี่เรนจะลื้อไหมเนี่ยพี่เดี๋ยวผมให้พี่เชิญ
อีกตัวค้าง
เอาพี่ไหวได้ลื้อไหมเนี่ยพี่
เจอสีม่วงเจอสีม่วง
พี่โบโก้เอ้ยไม่ใช่เขาพี่ดูเสียงพี่กับเสียงเขา
เออ
เจอสีม่วงเจอสีม่วง
โอ้
มองไหนมองไหน
จะเรื่องเสียงได้ไหมพี่ผมเสียความมั่นใจอ่ะ
ไม่ใช่
เนี่ยผู้หญิงปะผู้หญิงข้างนั้นปะ
เนี่ย
เนี่ยใช่ใช่สีม่วงสีม่วงสีม่วง
ผมไม่เอาแม่งเรียกแม่งไล่ผมเป็นลูกเลย
ดูดิ
เอาดิเปิดแล้ว ทุบดีๆนะ
มันตาย
ชุบเพื่อนอยู่
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวผม
หน่อย
โบโก้เต็มหัวผมเลยคุณดู เบาใช่ไหมโอเค ผมปรับให้เบาอ่ะ เมื่อกี้มันฝนตกไง อ่ะดังไหมดังยัง คนนี้ใครเนี่ย พี่บีเหรอ B12
โก้ไปเลยฮะ เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอ้แล้วมันออกหมดอะ เห็นไหมเมื่อกี้ ใกล้เกิดแล้วอ่ะโบโก้เอาให้ไง โบโก้เอาให้ เต็มหัวเลย มันเล่นไม่คุยกันอะไม่รู้อะ เดี๋ยวโดนไอเทนด่าดูทรงอะ อยากเล่น story เนี่ย คนยังไม่ครบเลย เผื่อคนชุบนั้นออก ชุบหน่อยครับโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย พี่เบฟพี่เบฟ พี่บีไหนวะ ใกล้ไหม โอ้โหไม่เห็น โอ้โหก็เลยเชื่อจริงๆ <laughs> เออ อ่านยาวๆ พี่เบฟ แค่เหมือนั่นอะ แต่ละคน โอ้โหส่ง GPS ไปแล้ว รอหมอแล้วกัน ไอ้วะแพ้ที่แรก ทดสอบสนาม ดูดิพี่ ไม่มีคน เมืองนี้คงใจนี่ไม่ได้อะทดสอบไม่ได้อะดูทรง ใจดีเดี๋ยวก็ซวย มันมีนะแบบช่วยชุบอะแล้วก็โดนตีอะ เป็นผู้ดีก็ซวย ต้องเล่นบทไอ้เนี่ยคนเลวอะ โหหมออย่างช้า อะไรวะ นอนเปื่อยเด้อ ไอ้วะ ไปเล่นร้านอีก ผมหมอทั้ง9 คนน่ะ เออประชุมนี่หว่าวันนี้ขอเชิญผู้เล่นทุก ท่านเข้าร่วม ไม่สบาย อยากฟังประชุมไหม
เรียกหมอยังครับพี่
เรียกแล้วครับเรียกแล้วครับ
อะไรนะพี่
เรียกแล้วครับพี่
เรียกแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่
โอเคครับ
ครับผมครับ นี่ ใจดีอันนี้ใจดีจำไว้เลย ใจดีดูดิ52 นาทีอะผ่านไป8 นาทีมั้ง <laughs> พี่บี โห เห็นไหม พี่เห็นไหม หมอมามีซวยนะ อยาก stream ในไอ้นี่อะ TikTok อะ คนดูน่าจะเยอะอยู่ คนดูน่าจะมีนะแต่ว่ามัน lag อะ ใช่หมอน่าจะไม่มา เสียงวอหายเลย ไม่เคยประชุมนะ
ครับผมครับผม ผมไม่มีเลยครับ
เออปล่อยช่างมันเถอะ อันนี้ก็9 นาทีโอ้โห ใช่เหรอพี่บี TikTok หมดเลยใช่ไหม ผมแก้ไม่เป็นอ่ะมัน stream มันตัดไอ้นี่เองเลยอ่ะตัดการเชื่อมต่อไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ได้เดี๋ยว
มาเดี๋ยวถ้าจะเล่นกันมา
เดี๋ยวว่าจะไอ้นี่ stream ลอง stream ดู
แก็บแล้วครับ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ถามยังโอเคครับ ถามเทน
ให้ก่อนเด็กเดี๋ยวไม่ทัน
ฉีดยาหน่อยครับ
โอเคโอเค
ฉีดยาหน่อย
กูทันหนึ่งจุดนิดหน่อย
ฮะ
กี่วิเนี่ยไม่ดูเลย
2 นาที
หมอยังไม่ได้ชุบเลย
ทันอยู่
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
กดทับได้ให้หน่อยได้ไหมคะ ยังไม่ได้ชุบเลยเขาเกิดเองได้ไงไม่รู้
มันเอดอป หมองง ผมก็งงครับ อ้าวแล้วไปชุบที่ไหนเนี่ย
ใช่ค่ะหมอยังไม่ได้ชุบเลย
โอ้ย <laughs> บนเว็บหน่อยวิ่งผ่าน ชุบพี่บีอะ
เรียบร้อยครับ
แต่ผมไม่เห็นอะ
โทษทีครับ
ดูบอก
ขอบคุณครับ
เลนชนะทั้งคู่ อาซ่องเลยทั้งคู่เขาบอก
พี่ชาร์ปอยู่ไหน
อ๋อเขาชุบนอกเลเบลใช่ไหม ไม่เคยตายไงเลเบลอะ เอ้ย โอ้ขับรถอย่างใหญ่ เล่นอะไรกัน เล่นร้านไหม ครบยัง
ริมเลน
ครบแล้ว
อีก40 วิ
โอ้ไม่ทันว่ะพี่
ขาดคนหนึ่งอ่ะ
รถแม่งตกว่ะ
ไม่ทัน
โอ้จะรั่วว่ะ
หมอเพิ่งมาเกือบ10 นาทีอะ
ทำไมมันต้องมีอะไรให้ลุ้นอยู่ตลอดเลยวะ
มีพี่น้องๆปู่ปู่อาปามาอานาปาปามีปะขอโทษหนึ่งคนหนึ่งสล็อตสองสล็อต
เอาพี่ผมไกลถึงแล้วอะ
ทันไม่ทันสามวิสามวิ
ทันไม่ทัน
ว่ะแม่งถึงพอดี
กลับลำเลยกลับลำเลยกลับลำเลย
ให้ไวเลยใช่ไหม
สัตว์คุณก็วันรวมญาติไอ้เหี้ย
น่าจะเพิ่มร้านนะครอบครัวนะ
ไอ้นี่บอกเขาประชุมบอกเลยพี่
ชนะไปแล้ว
เสนอไปเลย
ได้ทองกับเหล็กนะกูไม่ภูมิใจเลย
มีคนซื้อผมนี่หว่าฮัลโหลครับ พี่อยู่ไหนครับพี่
โอ้ยกูโพสต์ไอ้เหี้ยแม่งเป็นจอดำอีกแล้ว
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฮัลโหลได้ยินครับ อยู่ไหนครับพี่
ให้ไปเจอไหนครับ
ไปเจอร้านริมทะเลได้ไหม ตรงอีโคอ่ะ ตรงขาย
นี่
พวก
วัน
งานขาวอะ
ที
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ เจอกันที่นู่นนะครับ โอเคครับ
ครับ
จะหน่วงจะแหลกไห
พี่มีนพี่มีนเขาบอกให้ stream หน่อยพี่
ฮะ stream ในไหน
มวยพี่ใบบุญพ่อมึงอะ
ไม่รู้พี่
<laughs>
เขาบอกให้
แอปดำเหรอ
เขาบอกให้น่าจะใช่พี่
ตั้งเถอะ
เดี๋ยวค่อยท
ลงไบโอยังพี่
ำยังเลยขายของ
เจอสีดำ
เดี๋ยวพวกกำลังไปเนี่ย
70
เดียววะ
อีกคนเดียวคนเดียว
เดียวคนเดียว
คนเดียวคนเดียว
เดี๋ยวไป stream แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เสร็จลงไบโอเดี๋ยว ถ้ามี story เดี๋ยว ขึ้นแอปดำเลย
พอเลยละร้านตรงนี้พอเลยเฮียโคตรแหลก
ร้านตรงนู้นก็ไม่เหลือเหมือนกันพอ
พี่ขอโทษขอโทษเลยอ่ะ
บอกเขาให้เพิ่มร้านอ่ะโอ้โห
เออจริงเพิ่มร้านอ่ะเพิ่มร้านเล่นได้อยู่โอ้โหครอบครัวกับ50ครอบครัวให้เล่น2 ล้านบิ๊กคำบ้าเปล่า
พายุเข้าไหมเนี่ย
ขอโทษโทษโทษ
<laughs> พูดไม่รู้เรื่องเหมือนมึงซ้อนท้ายกูเวลากูขับรถแล้วมึงพูดอะ
เทนใจเย็นดิน้อง
เออ
เทนแซวแรงโพดอะ
ได้
แต่นะเทนหักหน้าใช่ป่ะหักหน้าใช่ป่ะ
ชื่อ TikTok ผมเลยมีไหม ID อะไรครับ
ทันร้านไหมทันธนาคารต่อ
ID อะไรครับพี่ ได้ยินไหม ใช่คนที่ซื้อไอ้นี่ไหมไม้ ใช่ไหม เอาอะไรวะ โอเคใช่ใช่ช่องนั้นแหละ ช่องหลักเลย ใช่คนที่ซื้อไอ้นั่นไหมครับพี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ ID อะไรครับ
1786ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูผมโพสต์ครับ
ได้ครับได้ครับ
เนี่ยตามนี้เลยพี่ พี่คิดได้ไหม อุ้ย
ได้ครับรอแป๊บนึงนะพี่
โอ้โห ใครวะไอ หมอครับชุบหน่อยหมอเนี่ยเพิ่งตายสดๆเลย
โอเคครับ
โหรถเหยียบ ไม่เอาทรงเลย ได้ โหมันเหยียบไม่เอาทรง โหอย่างเหี้ยเลยขับรถ
กินยังไหมครับ
สี่ครับสี่ครับ
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เต็มบบเกิน
แบบเขาไม่หลุดหรือเปล่า แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมแป๊บนึง
ได้ละ โหนี่อีกคน อย่างหา
เป็น117,000ครับพี่ชาย
โอเคครับ ID 2044ครับ
บนนะอยู่ด้านบน
ข้างบนเล่นข้างบนอ่ะเล่นข้างบนเลยก็ได้ไหม
แล้วมันออกจาก airdrop ยังไงอ่ะ
เลยมาข้างบนเลย
โก airdrop เหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
โอ้เขาเล่นกันตรงทางอ่ะอย่าเพิ่งนะรอคนรอก่อนอย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ย
รอคนรอก่อนรอคน
อยู่ที่ไหนอ่ะ
เขา5 คนนะเว้ย
พี่ชาร์ปเหมือนเข้า airdrop เลย go to
โอเคเรามีแค่นี้เนาะเรามีแค่4 คนเนาะ
ใช่ใช่
ไม่อยู่ไหนพี่
เอามา
เขาอะนู่นบนเขา
ชุบบนเขานะเว้ย
มันขับ
เราต้องชิงเงินไป
มันขับผิดเลน เดี๋ยวไปลงไอ้นี่ดีกว่าเวลดีกว่า เพราะเขาเล่นร้านแล้ว
ตายนะตาย
เนี่ยอยากให้มี10 คนมันจะได้แบ่งเล่นอ่ะ2 5 5ไง2 ตี เปื่อยเลยคนที่ไม่ได้เล่นร้านอะ ใช่ไหมคนดู ใช่ไหมพี่บี ถ้ามีสองตี้อะ
เอาไอ้เหี้ยปั๊มยาตรงนั้นไอ้ควาย
เพื่อนหายเยอะชุบเพื่อนหน่อย
ชุบอยู่
ชุบหน่อยเพื่อนหายเยอะ หมดแล้วมั้งดูทรง ผมจะขายของกันหมดเนี่ย
ไอ้วินชอบโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็นอย่างเงี้ย
กูหน่วงกูเล่นได้ไม่เต็มที่ตรงนี้มันหน่วงจัดเลย
เลย
กี่ครอบครัวมึงนับดูดิไอ้เชี่ยกูเห็นยืนเมื่อกี้
ที่เดียวกับมึงเนี่ยยังไม่อ้างเลย
พอมึงต่างกูอะ
เสียงไอ้เทนด่าก่อน
เห็นมันชอบด่าจริง ไม่มีคนเลยไบโอ ไม่มีเลย
ไม่มีคนเลยวะพี่ทำไงดีปะ
ก็จะไปเล่นร้านนี่
เสียเวลา
น่าจะเล่นใน
ต้องรอเนี่ยใช่ไหม
คนเยอะจัดไม่น่าเล่นแล้วอ่ะ
ทำไงดีวะพี่
โก้ตีบัตรออกแฟมมาดิ
นี่ดิ
ครับ พี่โบโก้มากับผมก็ได้ ไอ้เหี้ย
ถูกป่ะพี่โบโก้ไปเร็ว
ๆเดี๋ยวโพสให้
ไปชนเขาตกน้ำ
รถกูไปเนี่ย โก้อยู่ป่ะพี่โบโก้
ไม่ไปไหนพี่ไปไหน
ตีบัตรออกแฟมยัง
แข่งขันพี่
ออกแฟมมายังฮัลโหล ตีบัตรออกแฟมมายัง
ออกแฟมยังเลยพี่
ไปตีมาเดี๋ยวเจอสภา
ให้ผมบอกเหรอ
ก็พี่จะออกไม่ใช่เหรอเมื่อวานเห็นบอก
ไม่แค่คิดเฉยๆจะให้ผมออกจริงป่ะ
โอ้ยเอา ดีพี่ถ้าจะออกก็ออกผมจะได้หาคนใหม่มา
ผมขอนะผมขอคิดก่อนได้ปะ
พี่แค่พี่คิดจะออกพี่ก็ออกเลย
ไม่มันผมที่ผมอยากออกเพราะว่าผมไม่ค่อยสะดวกช่วง3 ทุ่มเว้ยแล้วแบบผมต้องจ่ายค่าปรับ
ก็ใช่ไง
แต่ว่าหลังจากนั้นผมรันได้ตลอดไง
พี่ก็ลาไว้ดิ
มันติดแค่ตรง3 ทุ่มเองผมกำลังคิดอยู่ว่าจะปรับยังไงเนี่ยให้มันมา3 ทุ่มได้เนี่ย
พี่ก็บอกดีลาไว้ดิบอกว่าไม่ว่าง3 ทุ่มก็เหมือนพี่ชาร์ปนี่ไงเขาก็บอกไว้ผมก็ไม่ได้ปรับเขาเขาไม่ว่างอ่ะ
ผมขอคิดก่อนได้ไหมมันผมรู้สึกว่ามันยังปรับได้เว้ย มันแค่3 ทุ่มเองอ่ะติดแค่เรื่องเดียวเว้ย
เคพี่เค